สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Home Sweet Home Online โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาทัวร์ map ใหม่ที่มีชื่อว่าสวนสนุกร้างครับ ซึ่งตอนเนี้ยเข้ามาอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ และในอนาคตก็อาจจะเข้ามาอยู่ในโหมด สี่ วี หนึ่ง ก็เป็นได้ และแน่นอนว่าทุกครั้งที่ map ใหม่มาเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับของขลังใหม่ด้วยครับ โอเค ซึ่งผมออกไม่ได้ครับเพราะว่าเจอของขลังแห่อะไรวะเนี่ย ของขลังนะครับมีชื่อว่านี่ครับ ตลับสีผึ้งเสียงหัวเราะ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสไปด่านสวนสนุกร้างนั่นเองครับ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ Let's go อ่านี่นะครับ นี่ก็อยู่กับด่านสวนสนุกร้างนะครับ นี่ พร้อมกับทัวร์ญี่ปุ่นในชุดว่ายน้ำซึ่ง คือไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนพาทัวร์แล้วก็เอาทัวร์ญี่ปุ่นแล้วกันนะ อ่า จุดเกิดแล้วครับก็เป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำชาย ตายแล้วยืนฉี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> มามาโอเค ตรงนี้มีรูให้มุด มีประตูด้วย อุ๊ย ประตูสองบานเลยว่ะ โอเค ตรงนี้ก็พอจุกได้อยู่ ตรงนี้มีโอ่ง แล้วก็ตรงนี้มีม้าหมุน ซึ่งก่อนอาจจะเป็น prop นะ อาจจะโอเคได้ยันแล้วโอเค มา นี่ครับตรงนี้ม้าหมุนเนี่ยมีจุดแปะยันสองจุดนะ เห็นไหม ขึ้นเป็นกรอบสีแดงเลย นี่ แล้วก็วนตรงนี้ วนวงกลมแล้วก็ เอ้ย อ่าโอเค รู้สึกว่า เหมือนจะติดพุ่มไม้นะฮะ <laughs> ดูดิเห็นไหม เนี่ย ใช่ไหมติดใช่ไหมโอเค ตอนแรกนึกว่าจะวนเป็นวงกลมได้ ก็คือวนได้แค่ครึ่งหนึ่ง โอเค ซึ่งตรงนี้มีโอ่งฟ้า ก็น่าจะโผล่ตรงนั้นใช่ไหม เอ้ย แต่เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูก่อน โอเค ตรงนี้มีตู้อยู่หนึ่งใบ แล้วก็มี เป็นกราฟฟิตี้ มีตู้อีก จุดชุบ อืม อืม โอเค มามุด ปึ๊บ นี่แน่ โผล่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มีแท่นพิธี แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วย อุ้ย ติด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  อันนี้มันเหมือนแบบที่เอาไว้แบบเข้าคิวต่อคิวอะ นี่ มองชิงช้าน่าจะมองอื่นนะ อืม อันนี้ก็สวยอยู่นะ แล้วก็นี่นะครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองมีแต่กลิ่นแห่ มา โอเค เดี๋ยวก่อนนะ นี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะสักครู่นะสักครู่นะ เมื่อกี้ผม มุด ตรงนี้ อ๋อโผล่ตรงนี้โอเค โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะ คุ้นๆนะแต่ตอนนั้นเป็นเคาน์เตอร์ คือไอ้แบบเนี้ยคุ้นๆว่าเคยเห็นด้วยแต่นึกไม่ออกเฮ้ยตรงนี้มีรูด้วยโอเค ตรงนี้ก็มีประตูหนึ่งบานกับรูกับรูหนึ่งจุด มุดแล้วก็โผล่ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนวะ เมื่อกี้อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคเห็นแล้วแล้วนี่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 มีโอ่งฟ้า มุด โผล่ตรงนี้ อืมใช่โผล่ตรงนี้ แล้วก็ อืมก็มันก็ไม่ไกลมาก ตรงนี้ก็เป็นแบบแปลงต้นไม้ ที่ดูเหมือนว่าจะตายหมดแล้วนะคือใบไม่เหลือสักใบเลยอ้าวหวัดดีพี่ซิโก้หวัดดีครับ มาเที่ยวเมืองไทยเหรอ อ่านี่ไง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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  โผล่ตรงนี้ แล้วนี่โผล่ตรงไหนวะเนี่ย อ่า อ๋อมาโผล่ตรงนี้เลยมาโผล่ตรงรถไฟเหาะเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นประตูประตูแล้วก็รู มีตู้ มีจุดแปะยันสองจุด
I love Muay Thai.
I love มวยไทยว่ะ อืมตรงนี้โอ้โหนี่มันจุดเล่นมายากลนี่หว่า เฮ้ย ถ้าเอาตัวละครที่ไม่พูดมากอย่างยูริมาแอบเลยเนี่ยก็อาจจะเนียนย้ำนะครับอาจจะเนียน นะแล้วก็ เคาน์เตอร์ตรงนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหม โอ้ตรงนี้ก็เป็นป่าละ อืม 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 อืมตรงนี้เป็นในเนี่ยตัน เหมือนจะขึ้นไปข้างบนได้นะ อ่าตรงนี้ก็เป็นกรอบเป็น เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยคือเป็นจุกตรงรถไฟเหาะ เป็นใต้รางรถไฟเหาะ แล้วก็ทางขึ้นตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็เหมือนเนี่ยที่เขาต่อคิวกันจะ เห็นตามสวนสนุกนะเนี่ยเห็นไหม แหมนึกถึงตัวเองในวัยเด็กเลยเว้ยจริง อืมและนี่ครับก็เป็น รางรถไฟเหาะ ซึ่ง เราก็ได้แต่มองดูนะเพราะดูทรงแล้วอะน่าอยู่นอกแมป อืม อ่า ตรงนี้มีอ่ามีจุดโดดสองจุดนะ จุดแรกก็ตรงนี้เลย โดด นี่ แล้วก็ขึ้นไปใหม่แล้วขึ้นไปใหม่ อ่า แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้ประตู โอ้โห นี่มันห้องตันนี่หว่า ประตูหนึ่งบานกับห้องตันใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีตู้ด้วย อ๋อโอเคมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็กลับมาเหมือนจะกลับมาตรงชิงช้าสวรรค์แล้วละ มุด โผล่ตรงอ่า จากชิงช้าสวรรค์มาโผล่ตรงม้าหมุนนะอันนี้คือโอ่งคู่แรกก็คือเป็นโอ่ง จับคู่ระหว่างชิงช้าสวรรค์กับม้าหมุน แล้วก็มาโผล่ตรงห้องน้ำเนี่ยเห็นไหมในห้องน้ำ มา แล้วก็ โอ่งคู่ที่สองใช่ไหม คู่ที่สองนะ เป็นพ็อปปะ อ่าโอเคเป็นพ็อป มุด ไปโผล่ตรง เอ่อตรงนี้เรียกว่าน้ำพุแล้วกัน โอ่งเหมือนจะมีสามคู่นะใช่ไหมอ่าใช่คือมันมี คู่น้ำพุจับคู่แล้วครับคู่น้ำพุแล้วก็ไปตรงรถไฟเหาะใช่ไหม อ่าใช่แล้วรถไฟเหาะโอเค ดูแล้วเนี่ยโอ่งเนี่ยจุดวาร์ปเนี่ยจะมีอยู่สามจุดนะ อ่าตรงนี้มีตู้ด้วยหนึ่งบาน อืมอันนี้ก็เหมือนแบบซุ้มไอ้นี่เลยเหมือน แบบตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตาแล้วก็มีปืน แล้วก็ยิงตุ๊กตา ใครเคยใครเคยเล่นบอกได้นะแล้วนี่อะไรเนี่ย Welcome ยินดีต้อนรับ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น อ่าตรงนี้น้ำพุแล้วก็ มี อุ้ยอะไรเนี่ย มีเฟรนช์ฟรายราดชีสมี เอ่อชุดอาหารเช้าด้วยมีเบอร์เกอร์ด้วย <laughs> หิวเลย อืม อ่า โอเคอันนี้เป็นห้องเหมือนห้องจำหน่าย something นะ อืม แล้วก็มีเต็นท์ อันนี้คือมันวิ่งผ่านตลอดได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเต็นท์ตัน อ่าอันนี้ก็เป็น โอ้มีฟันหัวขาดด้วย อ่านี่ไง อันนี้ก็จะเป็นรอบวนตรงนี้ อืม จุดโดดน่ะเหมือนจะมีเพียงแค่สองจุดนะแล้วไอ้สองจุดที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่จุดจุดเดียวเลยคือจุดตรงรถไฟเหาะนั่นเอง นะอ่านี่ไง อันนี้ไปน้ำพุ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำพุไปตรงไอเนี่ย ไปตรงห้องจำหน่ายเครื่องเล่นตรงนู้น อืมอันนี้ก็เป็นมานั่ง อ่านี่ไงอันนี้จุดแปะยันอีกสองจุด อ่าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคือเกมนี้นะครับถ้าจุดไหนที่มันมีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมอะจุดนั้นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแปะยันแล้วก็พันสายสิญจน์ได้ย้ำนะครับส่วนใหญ่ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ โดยรวมแล้วสำหรับผมนะมันก็ ไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบเกินไปด้วยขนาดมันกำลังกลางๆเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้นี่ไงไอ มีฮอทดอกมีน้ำอัดลมแล้วก็มีไอเนี่ยไอยี่ห้ออะไรวะ ของเนี่ยอะไรวะนึกไม่ออก นี่ เออแล้วก็สวยอยู่นะแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อโอเค เจ้าเดิม อันนี้อะไร อะไรเนี่ย โก้ซอยมิ้วหอมอร่อยซอยทุกวัน เหี้ยอะไรวะ ซอยทุกวันว่ะไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เจลล้างมือพกไว้ติดตัวหน้ากากอนามัยมีไว้ใช้นะ น้ำเต้าหู้ปกติสิบบาทเต้าหู้ช็อกโกแลตเออกี่บาทวะเนี่ย เออสิบห้าบาทเหรอแล้วก็เต้าหู้ไวท์มอลด้วยซึ่ง ไม่มีขายเลย อะไรวะเนี่ย ซอยทุกวัน ไอ้เหี้ย หมายถึงซอยไอ้นี่นะบ้าง โอ้ยจะบ้าตาย โอเค ดูทรงแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละใช่ไหม อ่าแต่ว่าตรงนี้คือแบบมันก็ไอจุดระหว่างรอขึ้นเครื่องเล่นอ่ะก็พอเอาเป็น จุกได้อยู่นะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ่าโอเคเราขายฮอทดอกเหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนประตูทางเข้าออกนะ ซึ่งออกไปอ่ะโอ้โหแม่งมีแต่ป่า คือให้ feel เหมือนสวนสนุกร้างที่แบบถูกสร้างมาไว้กลางป่านะเนี่ยมีแต่ภูเขา เนี่ย เห็นไหมคือแบบเขียวอีมาเลยอ่ะ <coughs> โอเค ก็น่าจะ ประมาณนี้ มั้ง อืมประมาณนี้แหละ ใช่ไหม ไอเราคนก็อยากเดินทัวร์ให้แบบละเอียดที่สุดด้วยนะ เอ้ยอะไร โอ้โห ตรงนี้มีกล่องด้วย เพิ่งเห็น โอเคครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ปากไม่หรอกเผื่อเจอเนี่ยเผื่อเจอรถขายฮอทดอกต่อ <laughs> แต่ลั่นจริงนะเว้ยไอเนี่ย โอเคครับ ก็ ไปจริงๆแล้ว แหละ อืม อันนี้อะไร Welcome Theme Park อ่า ทางเข้า โอเค ก็น่าจะประมาณเนี่ยแหละครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ